สวัสดีครับผมนายภัทรพงศ์ซื่อสัตย์รหัส หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง ศูนย์ สาม ห้า ขีดสี่ครับ ก็จะมาทำข้อที่ ห้า นะครับก่อนทำก็มาเหมือนเดิมครับ disconnect แล้วก็ connect เข้ามาใหม่ครับ ก็ไม่มีให้ขึ้นใส่รหัสเหมือนเดิมครับ แต่ก็ยังเป็น database ของผมเหมือนเดิมครับ อันนี้ครับ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง ศูนย์ สาม ห้า ครับ นี่ database ผม โอเค เดี๋ยวผมขอเช็ค database ผมหน่อย โอเค โอเค โอเคครับ ก็มาเริ่มมาที่ข้อที่ ห้า นะครับ ข้อที่ ห้า เนี่ยเขาจะให้ลบวิดีโอนะครับที่มีผู้เช่าน้อยที่สุด ก็คือเรื่องไหนคนเช่าน้อยเนี่ยก็ให้ลบเรื่องนั้นไปนะครับ ก็เหมือนกับข้อที่ผ่านๆมาครับ เดี๋ยวผมจะ select เพื่อดูข้อมูลว่าอันไหนน้อยที่สุดก่อนแล้วนะครับ เอ่อ ก็มา select เป็นวิดีโอ ไอ ดี วิดีโอ ไอ ดี แล้วก็ from from แล้วก็ select video ไอ ดี เอ้ย video ไอ ดี เนี่ยแล้วก็ from อีกรอบนึง from แล้วก็ select อีก select video ไอ ดี อันนี้ จากนั้นก็ขอใช้เป็น amount นะแบบนี้เป็น amount แล้วก็ from select อีกรอบหนึ่งเป็น v จุด id แล้วก็เป็น video title แล้วก็เขาเขามาจาก title นะครับ เป็น v d o I D เหมือนเดิม add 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 เป็น amount ขอก๊อปมาเลยแล้วกัน amount นี่ แล้วก็ from วิดีโอ นะครับ เรียกว่าเป็น B จากนั้นก็ rental rental อ๋อ โอเค rental เป็น R แล้วก็ where B จุด B video ไอ ดี เหมือนเดิม เท่ากับ R จุด video video ไอ ดี โอเค จากนั้นเราจะมา group by นะครับ group by โอเค เราจะ group by เอ่อเป็น video ไอ ดี แล้วก็ video title title โอเค แล้วก็มาเก็บวงเล็บปิด หนึ่งสองสาม จากนั้นก็ใช้ where เลยครับ ตามที่เราเคยใช้ where row num row num เท่ากับหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ปิดวงเล็บ ไม่ปิด โอเค ครับตรงนี้ จากนั้นก็ ปิดตรงนี้ เออ เปิดตรงนี้ แล้วก็มา select เหมือนที่เราเคยเคยทำกัน อันนี้ครับ มาจัดให้สวยหน่อย up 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 โอเค แล้วก็ลองรันกันดู อ้าว error อันนี้ไม่ได้ สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปิดอันนี้ ปิดหนึ่ง ปิดสาม ปิดสี่ โอเค โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ขึ้นค่าแบบหนังที่มีคนเช่าน้อยที่สุดแล้วนะครับ หรือเปล่า เดี๋ยว หรือเปล่า เราต้องลองเช็คดูก่อน หนึ่ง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  อันนี้มันคนเช่ามากที่สุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ผู้เช่าน้อยที่สุด โลนั้นหนึ่ง นะแล้วทำไมถึงขึ้น มากที่สุดล่ะ เดี๋ยวผมขอลองใช้ order by order by โอเค ตอนนี้เปลี่ยนละ สองสามห้าหก หนังเรื่อง สองสามห้าหก นะครับ มีคนเช่าอยู่คนเดียว โอเค ซึ่งเป็นค่าที่ น่าจะน้อยที่สุดละ เรามาดูกัน วิดีโอ ตอนนี้เนี่ยหนังของเรานะมีอยู่สี่เรื่องนะครับ ซึ่งหนังที่น้อยที่สุดก็คือ หนังเรื่องนี้ สองสามห้าหก Attack of the Killer Tomato ตอนนี้มีสี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลบกัน ก็คือเราจะลบเรื่องนี้ เดี๋ยวนะ โอเค delete จะลบโดยใช้คำสั่ง delete นะครับ เราจะ delete ไปที่วิดีโอ แล้วก็ where where video ไอ ดี video ไอ ดี โอเค แล้วก็ ให้มันลบตาม ตามคำสั่งพวกนี้เราเขียนมาดูตอนแรกนะครับ ซึ่งมันก็ควรจะลบอันนี้ ก็คือ สองสามห้าหก มันควรจะลบ สองสามห้าหก ออกไปก็คือหนังเรื่องนี้นะครับ จากตอนแรกมีสี่ มันจะต้องเหลือสาม โอเค เรามาดูกัน ปั๊บ เป็นไง เป็นยังไง อ่า เหลือสี่เหมือนเดิม เอ่อ ผิดพลาดตรงไหนนะ select คือ delete video where video ไอ ดี เท่ากับ โอเค ปั๊บ โอเค ตอนนี้จากตอนแรกมีสี่นะครับ ตอนนี้เหลือสามแล้ว เพราะว่าเราได้ลบออกไปแล้วนะครับ ก็คือหนังที่เป็น Killer ครับ โอเค หายไปแล้ว ตอนนี้ก็ลบออกเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ข้อ ห้า ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ